เราได้ลงคลิปไปแล้วนะคะ
ครับ
คุณตาชาญนะคะปู่ผ่อง ทานข้าวร่วมกันนะคะ เป็นภาพบรรยากาศที่อบอุ่นรวมพี่ยูทูบเองนะคะ ที่ทานข้าวพี่แล้วก็แม่ทุกท่านนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ ตอนแรกสั่งข้าวนะคะ ที่กุดเรือแต่ว่า ไม่น่าเป็นงานที่กุดเรือ วัดนะคะ ขนาด2แอดในช่วงเช้าว่าจะอะไรทานนะคะร้านปิดทั้งหมด
ครับ
มีร้านที่เปิดคือ น่าจะไป หรือวัด ทางถนนจะมีรถนะคะ กันเต็มนะคะ เต็มทางถนน
อืม
ที่เราทำนี้ก็ คุณแม่ว่านะคะแม่ที่ทำกับข้าวนะคะ standby ไว้นะคะในเช้า ก็จะมีเป็นแกง นะคะมีลาบหมูมี
ผม
แมงสะ ก็มีข้าวเหนียวค่ะ หน่อไม้ต้มนะคะ
เมนูน่าทั้งนั้นเลย
ใช่ แต่ว่าคือขาดนิดเดียว หอมหอมหรือว่าผักแมงอะไร
ผม
ขาด เรา ครับนะคะนี้ก็เลยมีแค่ไหนก็ทำแค่นั้นทานกัน ค่ะ มีสั่งอาหารจากหมู่บ้านอื่นๆ ก็คงตามกันมาเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ ช่วงเที่ยงแต่ช่วงก็คือ มีอะไรก็ รอนะคะอีกเหรอ
ออกไปอีก เต็มจอเลย
รอหนูเหรอ
กลัวไม่ได้ยินครับ
ใช่ไหม
เดี๋ยวเราถือโอกาส ขออนุญาต
ต่อจะขอ
การเก็บ
แป๊บนึงถ้าเยอะกว่านี้จะไม่
ตอนนี้ครับ
พอดีลุงเดินทางนะครับ ก็ อาจจะพื้นหน่อยนะครับจากตลอดทั้งวันทั้งคืน แต่รอพี่น้อง ผมเองอะยังนั่นเลยนะครับอยากแก้นะครับนานเกิน แต่ตอนนี้ก็ดี นี่มัน เสียง ดีเป็นพื้นดี นะครับพรุ่งนี้เป็น คือวันเต็มที่พรุ่งนี้แล้ววันนี้เป็นวัน
แล้วก็ภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ
ก็ขอบคุณ ผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านนะคะ
ครับ
ที่รวมถึง ผู้ใหญ่ที่ใจดีนะคะที่สนับสนุนทุกช่องทางนะคะไม่ว่าจะเป็น ตลอดที่ผ่านมานะคะขออนุญาตถึงภาพเนาะ คือ น้ำใจนะคะเล็กๆน้อยๆนะคะเป็นน้ำเป็นอาหารเป็นกับข้าวหรือว่า ของต่างๆที่ ส่งมาทาง ส่งต่างๆที่มาให้ทุกวันกับยูทูบเบอร์แอดเองก็ดีใจก็ ซึ่งที่ คือ จะบอกยังไงดีล่ะ ที่ เราเคยเห็นหน้าค่าตากัน แต่ ที่มีการคืนอะไรที่ ได้และกำลังที่ ให้กับแล้วก็ทุกคนที่อยู่ ก็คงจะรอดูนะคะ ที่นา มีการเปลี่ยนแปลง ไหน ก็ถึง ได้จิตเช่นกันนะคะที่พวกเราร่วมนะคะร่วมใน นะคะ สู่ จำปาดงนะคะ มาถึงแล้วนะคะเหลือแค่รอเวลานะคะที่พวกเราจะร่วมด้วยช่วยนะคะทำให้สมบูรณ์แบบ ก็เพื่อที่จะเปิดให้ผู้ที่มีจิตตาเป็นบ้าน หรือว่า เป็นนักท่องเที่ยวนะคะในอนาคตที่จะ มาที่นี่นะคะแอดเองก็ยินดีรับนะคะ ท่านนะคะตราบใดที่เราอยู่ตรงนี้นะคะเรารอพี่ๆนะโอกาสก็มาที่
ผม
เราลูก
ใช
จะรู้ว่าพี่ทุกคนได้เลยค่ะ
่
วันนี้ก็เริ่มยังค่ะเราเน้นเป็น ตาด้วยแล้วก็ วันเกิดของตาชานะคะวันนี้
ครับ
ก็ยินดีชาด้วยนะ
เดี๋ยวดูบรรยากาศกันนะ ก็มาดูบรรยากาศนะครับที่ยูทูบเบอร์นะครับ ที่ แขกก็ โดยนะครับมา ร่วมงาน นะครับ อันนี้ก็ การเลี้ยงดื่มนะอาหารเครื่องดื่มมีครับ ขายของดี ทั้งขายน้ำนะครับ ก็ มีคุณตาชาญก็ทำ แกงนะครับนะใส่หมูนะครับ แขกนะครับรวมเบอร์เราในท้องแล้วก็ ลอตเตอรี่นะครับขายครับก็สามารถเสี่ยงนะครับใครสนใจไหนเนาะก็ดู บรรยากาศที่ ชุมชนยูทูบเบอร์นะ ด้านหน้าของถนนใหญ่ก็มี กรมทางหลวงนะครับมาทำนะครับอยู่ด้านหน้าทางเข้านะครับ แดดร่มลมตกก็ถ่ายการพี่ FC ดูนะครับ บ่าวนุกแล้วนะครับ หนุ่มหัวแดงเรานะครับ อ๋อพี่อนุวัฒน์ขึ้นให้ดูหน่อยครับ พี่ ขึ้นให้ดูหน่อยครับพี่
ขึ้นให้ดู
เออ จะได้ปิดคลิปนี้ <laughs> โอ้โห เอาพี่รอมันได้ไหมครับ
โอ้ยแต่พี่ล้อมขึ้นสตาร์ทเลย
ฮะ เหรอครับ
ตัวล้อ
โอ้ย
เอาแน่เอาบ้าสูตรแน่
สตาร์ทตรงไหนเนาะ
เออจะไปตัดมัน
ตัวนี้ไอ้นั่น
โอ้
เกียร์ถอยหลัง
พี่อนุวัฒน์
เร่งอยู่นี่ครับ
กับรถ คันนี้นะครับเขาเรียกว่าอะไรพี่น้องนะครับ โอ้
ไปเลยครับไม่มือผมแล้ว
ฮะฮะไปแล้วเหรอ <laughs> เอามากล้องมาพี่อนุ เปิดยัง เปิดไม่ต้องเปิดหรอกเปิด โอ้ รอ จะไปสั่งโอ้ไปสั่งน้ำ <laughs> อนุวัฒน์จะสั่งน้ำนะครับ ไปพี่นะครับดู ค่อยๆพี่ค่อยๆเครื่องมันแรง โอ้ เบิร์นอีกเหมือนจะโดจะไปอยู่ เออ นั่นแหละ โอ้ คลิปนี้ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะฮะอนุวัฒน์ทดสอบเครื่องนะฮะ รถ ที่แอดชัยนะครับนะ ไพมารีรายงานจากชุมชนยูทูบเบอร์ครับผม สวัสดีครับ